ครับผม ในการตั้งผู้จัดการมรดกนะครับ จะตั้งต่อเมื่อกรณีใดนะครับ การตั้งผู้จัดการมรดกนะครับ จะตั้งต่อเมื่อนะครับ1นะครับ เจ้ามรดกนะครับ ถึงแก่ความตายนะครับ2นะครับ มีทรัพย์มรดกนะครับ3นะครับ เกิดเหตุขัดข้องนะครับ ไม่สามารถจัดการทรัพย์มรดกได้นะครับ ซึ่งทั้ง3กรณีเกิดขึ้นแล้วนะครับ ก็มีความจำเป็นที่จะต้องตั้งผู้จัดการมรดกนะครับ เพื่อจัดการทรัพย์มรดกนะครับ ให้แก่ทายาทนะครับ ทรัพย์มรดกนะครับจะเกิดขึ้นนะครับ หลังจากที่เจ้ามรดกถึงแก่ความตายนะครับ ดังนั้นนะครับ เจ้ามรดกนะครับ ต้องถึงแก่ความตายก่อนนะครับ จึงจะร้องขอตั้งเป็นผู้จัดการมรดกของผู้ตายได้นะครับ แล้วก็ต้องมีทรัพย์มรดกด้วยนะครับ ส่วนเหตุที่3นะครับ คือเหตุขัดข้องนะครับ ที่ไม่สามารถจัดการทรัพย์มรดกได้นะครับ เช่นนะครับผม จะไปเบิกเงินในบัญชีของผู้ตายนะครับ ธนาคารนะครับ ปฏิเสธการจ่ายเงินนะครับ เนื่องจากไม่ใช่ชื่อของผู้ตายครับ ต้องมีคำสั่งศาลนะครับ มาแสดงก่อนธนาคารจึงจะยอมให้ถอนเงินได้นะครับ เช่นนี้นะครับ เป็นต้นนะครับ หรือกรณีนะครับ โอนทะเบียนรถนะครับ ทางทะเบียนนายทะเบียนนะครับ ไม่อนุญาตให้โอนได้นะครับ ต้องมีคำสั่งศาลมาแสดงก่อนนะครับ จึงจะโอนได้นะครับ เช่นนี้ก็ถือว่ามีเหตุขัดข้องเกิดขึ้นนะครับ จึงร้องขอต่อศาลนะครับ เพื่อที่จะตั้งเป็นผู้จัดการมรดกนะครับ เพื่อจัดการทรัพย์มรดกของผู้ตายต่อไปนะครับ และในการตั้งผู้จัดการมรดกนะครับ ก็ไม่มีความจำเป็นนะครับ ที่จะต้องตั้งทุกกรณีนะครับ บางกรณีนะครับ ถ้าไม่มีเหตุขัดข้องเกิดขึ้นนะครับ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องตั้งผู้จัดการมรดกก็ได้นะครับ หรือถ้าบางกรณีนะครับ ทรัพย์มรดกของผู้ตายนะครับ มีเพียงแค่ที่ดินนะครับ ดังนี้นะครับก็สามารถไปร้องขอที่สำนักงานที่ดินได้นะครับ ให้ไต่สวนการตายนะครับ ไต่สวนการเป็นทายาทได้นะครับ ก็กรณีดังกล่าวก็อาจจะไม่ต้องตั้งผู้จัดการมรดกนะครับ สำคัญนะครับ ต้องมีเหตุขัดข้องเกิดขึ้นก่อนนะครับ จึงจะสามารถร้องขอต่อศาลเพื่อตั้งผู้จัดการมรดกได้นะครับ ซึ่งคำถามนี้นะครับผมก็ได้รับคำถามมามากมายนะครับ จากเพื่อนๆนะครับว่ากรณีใดต้องตั้งผู้จัดการมรดกบ้างนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับขอจบการนำเสนอแค่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ